เย้ยให้เป็ดหรือกินเองครับ จีเคครับ กินเองด้วย ชิมก่อนใช่ไหมเผื่อมียาพิษ เรียกเป็ดมากินขนมปังสิครับ <laughs> หมดยังครับ เดี๋ยวมันจิกมือหนูนะ โยนไปสิ หมดแล้วบอแบบ๊ายบาย